อ่ะพี่เซนขึ้นแท่นแบบ co-produce เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกหน่อย
ครับผม จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆครับจริงๆก็มีการคุยกันแหละจริงๆก็เรียกว่าเป็น co-produce ที่ร่วมๆทำกันแหละครับทุกคนก็ตั้งใจทำกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตั้งใจมากทั้งแบบว่าทีมพี่
อืม
produce เองแล้วก็ทีมแบบพี่ผู้กำกับเองทีมพี่โค้ช acting หรือว่าอีกหลายส่วนใน Idol Factory ที่ทุกคนตั้งใจกันมากอะไรเงี้ยเราก็มีส่วนร่วมด้วยครับในส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นการสอนพี่ๆหลายคนสอนครับในเรื่องของการแบบว่าในเบื้องหลังอะไรเงี้ยจริงๆก็รู้สึกว่าพอมาทำเบื้องหลังรู้สึกว่าเบื้องหลังแอบหนักหน่วงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราอยู่เบื้องหน้ามาตลอดอะไรเงี้ยครับผมจริงๆก็เป็นการเรียนรู้ครับจริงๆดีดีมีโอกาสดีที่เหมือนกับว่าเราได้ประสบการณ์แล้วเราก็ได้เอาตรงเนี้ยไปปรับใช้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยจริงก็เป็นโอกาสดีด้วยเพราะว่าด้วยความว่าเราเป็นนักแสดงพอแบบได้คุยกับน้องๆอะไรเงี้ยเราก็จะแบบรู้ความคิดของทั้งแบบเบื้องหลังคิดแบบนี้นะเบื้องหน้าคิดแบบนี้นะเรามาอยู่ตรงกลางที่แบบว่าอ๋อคุยให้ปรับให้เป็นคุยภาษาเดียวกันอะไรเงี้ย
อืม คิดว่า อืมคิดว่ามันจะสร้างความกดดันหรือการ
ครับ
สิ่งที่แบบว่าการทำงานมันยากง่ายไงบ้างครับเออเนาะ
เล็กๆครับเล็กๆเล็กๆมันมีความกดดันที่ว่าเราทุกอย่างเราพยายามแบบมีภาพในหัวของเราเองแหละ
อืม
เราก็พยายามแชร์ภาพในหัวของเราว่าเราอยากให้มันออกมาแบบเนี้ยอยากให้มัน success แบบเนี้ยแต่ว่าก็มีความกดดันว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้ในหัวมันจะออกมาแบบสมบูรณ์แบบหรือเปล่าหรือเรามีอะไรที่มันขาดไปหรือเปล่าด้วยความประสบการณ์เรายังน้อยด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่ก็พยายามครับเก็บประสบการณ์จากรุ่นพี่จากพี่ทางโปรดิวเซอร์หลักเองหรือว่าทางพี่แบบพี่ผู้ช่วยต่างๆพี่ผู้กำกับเองที่คอยให้คำแนะนำผมครับ
อืม อืม เออเราต้องบอกคุยแบบว่าเออน้องๆในเวลาแบบเริ่มแบบถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบ
เป็น character แหละส่วนตัวผมมีโอกาสได้คุย character น้องๆว่าเป็น choice ว่าในเรื่องของอารมณ์ต่างๆว่าเราคือเราภาพในหัวเราเป็นแบบนี้แหละแต่ผมเชื่อว่าตัวน้องๆทุกคนนะครับคนที่รู้จักตัวละครดีที่สุดคือน้องๆใช่เราก็เหมือนกับภาพที่เราเชื่อว่าตัวละครเป็นยังไงเราแค่บอกน้องๆ
อืม อืม
แล้วถึงเวลาก็มานั่งแชร์กันว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าตัวละครเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วน้องๆนะครับเก่งมากก็จะเป็นนักแสดงในตัวละครตัวนั้นๆได้ดีที่สุดในมุมของน้องๆเอง
อืม อืมไอ้นี้มันจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายตอนไหนพี่เซน
ครับ ประมาณกลางปีนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพ้ลาดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถเปิดกล้องได้ไหมหรือว่าอะไรได้ไหมครับ
โอ เออหลายคนมองว่าเออเราแบบเก่งนะมาไกลแบบเออแป๊บเดียวขึ้นแท่นโปรดิวเซอร์แล้วจากการที่เป็นนักแสดงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ พยายามครับเราพยายามแหละเราก็ทำไปเรื่อยๆครับว่าเราก็ยังไม่ได้เก่งมากหรอกครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองแหละให้แบบว่าอยากลองผมรู้สึกอยากลองนะเพราะเรามีความฝันผมมีความเชื่อข้อหนึ่งว่าเราฝันไปเหอะฝันให้ใหญ่อะไรก็ได้เพราะว่าความฝันมันไม่เคยคิดตังค์
อืม อืม
แต่วันหนึ่งพอเราฝันไปแล้วเรามีโอกาสทำความฝันนั้นสำเร็จแล้วก็หยิบมันมาทำทีละนิดทีละนิดทีละนิดวันนี้มันเริ่มต้นนะครับมันอาจจะยังแบบว่าจะต้องขอคำแนะนำจากทุกคนอาจจะยังไม่ได้เก่งมากแต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเราแบบว่าเราพัฒนาตัวเองไปมันจะ
อืม
success
อืมจะมีไปร่วมแจมเล่นๆด้วยไหมหรือไม่เอาเลยเป็น co-produce อย่างเดียวเออ
ครับ ยังคิดอยู่เลยครับยังคิดอยู่เลยเพราะว่าในตัวบทตรงเนี้ยเราด้วยความว่าเวลาของเราด้วยรับละครอีกเรื่องหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็ยังอาจจะไม่ได้ไปร่วมที่หน้าเซตขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะอยู่เบื้องหลังมากกว่าแต่ว่าถ้ามีเวลาจริงๆก็อยากจะไปร่วมหน้าเซตด้วยเพราะว่าผมต้อง match คิวก่อนกับละครที่เรารับไว้เนาะเพราะผมจะงานที่มาหลักเราผมจะรับผิดชอบดีที่สุดก่อน ครับ
อ่ะผลงานพี่เซ้นต์ตอนนี้เราปีใหม่แล้วเริ่มมาต้นปีเราจะมีอะไรให้เห็นกันไหมเอ่ย
ครับ จริง ซีรีส์ Red Fire Ghost ครับแน่นอนอย่างที่ตอนนี้ได้ฟังกันก่อนแล้วเป็นเพลงประกอบละครที่ผมมีโอกาสได้ร่วมร้องด้วย
อืม อืม
ใช่แล้วก็เพลงได้พบกันที่ผมแต่งกันก็ตอนนี้ก็ได้ฟังกันอยู่กันสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องวอนเธอที่ได้ดูกันแล้วก็ซีรีส์ก็จะมากันในช่วงประมาณเดือน2เดือน3ปีนี้แหละ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับผมรวมถึงว่าอาจจะมีเรื่องอื่นที่รอลุ้นอยู่ในการ <laughs> เปิดกล้องครับผมถ้ามีอะไรแบบว่าที่สามารถพูดได้แล้วเดี๋ยวเราจะออกมาบอกทุกคนนะครับว่าเอ้ยเรามีงานนี้นะที่ทางผู้ใหญ่อนุญาตแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างภาพยนตร์วอนเธอยังไงมันหลายคนมองว่าเออมันฉายช่วงแบบเออนะ
ใช่ ครับ
โควิดมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยพี่เซ้นเออ
จริงๆหลายๆคนรู้สึกเสียดายใช่แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจอะเพราะว่าจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันมากเราฟอร์มทีมกันตั้งแต่พอหมดโควิดปุ๊บเราฟอร์มทีมกันเลยเราตั้งใจทุกคนต้องแบบตั้งใจมากๆเพราะเวลามันมีน้อยอะเราทำกันมาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยจนถึงขั้นวันที่ฉาย
อืม
ก็มีการคุยกันแหละว่าเออเราฉายวันนี้กันจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ผมแบบชอบมากนะที่ผู้ใหญ่บอกผมว่า คือไม่รู้ว่าคือจะเลื่อนฉายไปหลังจากสถานการณ์เนี่ยก็ได้นะแต่ว่า ทุกคนแบบทุกคนเหนื่อยทุกคนแบบสู้ทุกคนสนุกไปด้วยกันร้องไห้ไปด้วยกันจนซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จ
อืม
มันเป็นภาพยนตร์เรื่องสำเร็จเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนักแสดงเองทีมงานเองผู้กำกับผู้จัดทุกคนอยากจะเห็น ภาพบนจอพวกเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าโรงภาพยนตร์จะเปิดต่อได้หรือไม่ได้แต่พวกเราภาคภูมิใจและทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
ครับเราดีใจที่ได้เห็นอย่างน้อยเราได้เห็นพวกเราอยู่บนจอภาพยนตร์กัน
เออก็คือเรื่องแบบว่ารายได้หรือความ success นี้เราไม่ได้ซีเรียสว่าเออขอให้หนังมันออกมาแล้วคนได้ดูอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้น
อืมอ่ะอยากให้พี่เซ้นต์ฝากแบบแฟนคลับติดตามผลงานตอนนี้เรายังมีอะไรให้ได้ชมผลงานของเซ้นต์บ้าง
ครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามครับอย่างตอนนี้ก็วอนเธอเข้าโรงแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมี Red Fire Ghost นะครับผมที่เป็นจอแก้วแล้วแหละนะครับผมก็หลายคนที่อยากจะเจอกันนะครับผมทั้งในของเครือ 2CJ เองนะครับ 2CJ Creation เองหรือว่าจะเป็นในทางของ Netflix ที่จะมีการฉายนะครับในช่องทาง True ทั้งหมดก็สามารถติดตาม Red Fire Ghost ได้นะครับคู่ไฟไฟผีนะครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ